หรือเรียกสั้นๆว่าแฉก็ได้
อ่า
โอเคค่ะ
ซีรีส์น่าจะโดนเยอะ
เออมาเริ่มเลยนะคะ
เริ่มเลยคนแรก
เริ่ม
มาค่ะ
เบอร์รี่
คนแรกเลยนะคะ
เนาะ
เดี๋ยวพี่เริ่มให้พี่บอกให้เบอร์รี่
อ๋อเบอร์รี่โอเค
เบอร์รี่เป็นที่สุดในด้านไหน
หนึ่งสองสามด้านขำค่ะ
หนึ่งสองสามขำอร่อยค่ะ
ขำแบบ
ของอร่อย
อร่อยแน่เขาแบบคือเขาขำง่ายมากคือแค่พูดอะไรนิดเดียวแล้วก็แบบ
เดี๋ยวแค่เสียงขำแบบว่าแบบ
แบบ
สุดยอดมากค่ะ
คือเป็นขำที่ไม่สามารถเบรกได้ไม่มีอะไรต้านได้
ใช่ แล้วคือแบบเหมือนขำขึ้นมาแรงมากอะแบบพุ่งออกมาค่ะ เสียงว่า
ขำแบบปืนกล
เออใช่ใช่ใช่
ก็คือขำอร่อยสุดๆเออแล้วแบบเขาเรียกว่าไงนะ
ใช่
เบอร์รี่คือแบบถ้าสมมติเวลาขำอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นคนแบบตลกเองหรือว่าขำเส้นตื้นหรือว่ายังไง
เส้นตื่น
ตื่นค่ะ
เพื่อนทำอะไรก็ตลก
มากๆ ใช
ใช่ใช่เขาเป็นคนที่แบบ
่
enjoy กับเพื่อนมากค่ะ
พูดอะไรนิดเดียวคือขำเลย
ขำเลยงงพวกเราก็นั่งขำเลย
เออแบบเริ่มอยากได้เสียงแล้วอยากได้เอาเสียงมาเป็นนาฬิกาปลุกอะไรอย่างงี้
อุ๊ย
เฮ้ย
เออ
อุ๊ย
ได้
น่า
น่า
ไหม
กลัวนะน่าจะน่ากลัวนะคะ
กลัว
อ่ะ member คนต่อไปเอมมี่ เอมมี่เป็นที่สุดในด้านไหน
อืม
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม main vocal
อุทาน อ่ะ
ขอทีละคนเลยคนละข้อ
โอเค
ว่ามา
อ่ะหนึ่งสองสาม
ด้านการเรียนค่ะน้องเป็นคนที่จริงจัง
เอ้ย ใช่ไงก็จริงไง
ใช่ไงใช่ใช่ใช่
จริงไง
อ๋อโอเคค่ะโอเคค่ะก็คือน้องแบบว่าเหมือนว่าน้องแบบพวกอะไร
ตั้งใจเรียนเหรอ
ใช่เออ
Perfectionist
ใช่ perfectionist ค่ะคือแบบว่าน้องจะสมมติแบบพรุ่งนี้มีสอบน้องอ่านยาวมากเหมือนจะไม่นอนเลยค่ะหนูก็งงว่า
อืม
โตลุง
น้องไปสอบเออโต้รุ่งมาน้องไม่ง่วงหรอวันสอบน้องตั้งใจอ่านมากค่ะ
อืมในขณะที่พี่
หลับแหละ
ไปแล้วค่ะ
เออ
หลับไปละ
เออ
อ่ะต่อไป
เจลลี่ล่ะเจลลี่ว่าไงนะ
ก็เอมมี่เป็น main vocal ค่ะถึงเรียนเก่งแล้วก็ยังร้องเพลงเก่งอีกใช่เสียงเอมมี่คือแบบ
ใช่ หวาน
ร้องเพลงเพราะมาก
อืม
อืม
แล้วน้องก็ยังตกใจเก่งด้วยค่ะ
ตกใจเก่ง
อ๋อ
ใช
ยังไง
โอ่เค
คำอุทานที่กำลัง
น้องมีคำอุทานติดปาก
มา หนึ่งสอง
สองสามอุ้ยแม่ไก่
อุ้ยแม่ไก่
ยังไงนะอุ้ยแม่ไก่
ก็คือเวลาตกใจสมมติว่า
ใช่ค่ะ
แบบเจออะไรอย่างเงี้ยอุ้ยแม่ไก่
อุ้ยแม่ไก่เออ
อุ้ยแม่ไก่
แล้วตกใจบ่อยมากเลย
ไก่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 
แล้วคือแบบมันคำยาวมากนะแต่มันพูดรวบรัดแม่ไก่อุ้ยแม่ไก่อุ้ยไก่
จริง งง
งง งงอีกแล้ว
เอ้ยเก๋อ่ะ
แต่ตอนนี้ติดไปละติดเหมือนกันละ
เออ อุ้ยไก่
อุ้ยไก่
อุ้ยไก่ ตัดไงตัดคำ
เออ
ตัดทอนคำ
ยาวเกิน
เออกลายเป็นคำใหม่เลยนะที่แบบ
อืม อืม
ใช่
แพร่กระจายไปทั้งวง
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะยอดฮิตแล้วเดี๋ยวคำนี้มาแล้ว
ใช่
อืมติดเทรนด์ทวิต
เออ
ใช่เดี๋ยวจะฮิต
เตอร์
อุ้ยแม่ไก่
แล้วค่ะ
สอบเลยอ่ะคนต่อไป L L เป็นที่สุดในด้านไหน
อือหือ
มันมีนะ คิดไม่ออกเหรอ
อะไรอ่ะ
คือมันเหมือนมันจะสุดทุกด้านเลย
อ๋อเออไม่เอาสุดทุกด้าน
ไม่ได้ไหม
มาเลยขอแบบคนละหนึ่งอย่างเลยที่เราคิดว่าเนี่ยแหละ L
ไม่ซ้ำแน่นี่ไม่ซ้
โอเคมางั้นไม่เอาเริ่มที่นี่ก่อนก็ได้
ำนี่
รั่ว
รั่ว
อ่า
ยังไงยังไง
ไม่ห่วงสวยไม่ห่วงอะไรเลย <laughs> น้อง
ชอบว้ากอะพี่แอลอะเออ
ใช่ใช่ อ๋อน้องโมโหหิวค่ะน้องชอบโมโหหิว
เวลาโมโหหิวคือเขาจริงจังมากคือเขาไม่คุยกับใครเลย
ใช่ ถ้าคุยด้วยน้องจะวากใส่
อืม
น้องจะแบบ เฮ้ย หนูกลัวหนูกลัวมากหนูกลัวน้องหนูก็แบบ
กลัวมาก
อืม
ก็คือต้องให้เขาอยู่กับตัวเองก่อนสักพักหนึ่งแล้ว
ใช่แต่ว่าถ้าน้องได้อาหารปุ๊บน้องจะกลับมาแบบพี่
ให้เขา
น่ารักเออ
เน่ โอเค
เออ ก็วันหลังก่อนจะไปเจอกินข้าวยังเอ
อืม
มี
อุ้ย
อ
คำถามแรกคือกินข้าว
ได้ข้าวยังอ่ะ
กินข้าวยัง
ยัง กินข้าวยังคะพี่
เออ
อ่ะ
เจลลี่เราว่าไง
เอ้ยใกล้อะไรคือกระดาษเลยเนี่ย
โอ้
พี่แอลคือลุงแอลค่ะ
โอ้ยเออ
เพราะว่าถ้าไม่ได้ออกสื่อใช่ไหมคือถ้าออกสื่อเขาจะเห็นว่าแบบพี่แอลเป็นคนที่แบบ
ยังไงยังไง
น่ารักคาวาอี้เวอร์
คิ้วๆแบบ ใช่คาวาอี้ญี่ปุ่นนิฮงจินมากแต่ว่าความจริงแล้วเขาเป็นคุณลุง พออะไรเขาอยู่ที่หอก็คือเขา
เผาเลย
เออแรงสุดเลยเนี่ย
เขาจะมีความแบบ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยตกใจ
แล้วเวลาเขาตกใจเขาก็จะแบบเขาจะเฮ้ย
เออ แล้วเขาไม่ตกใจแรงแรงเหมือนเจลลี่เลย พอกันเลยอะ
คือเขามีท่าตกใจ <laughs> ตอนนั้นหนูไปที่ห้องซักผ้าใช่ไหมคะแล้วปกติห้องซักผ้ามันจะเงียบ แล้วหนูก็พาเขาแบบไปเป็นเพื่อนไปเอาผ้าใช่ไหมคะแล้วเขาก็แล้วหนูก็ให้เขาแล้วเขาก็นำท่าตกใจว่า
โอ๊ยเขาจะบอกเปล่า เขาบอกเปล่า
เขาแบบเลือดนักสู้ไงเป็นนักรบเก่า เขาแบบมีความเป็นคุณลุงสูงว่าแต่ว่าก็เหมือนกันที่แบบรั่วแล้วพอเรารั่วเขาก็จะแปะ ก็ เราต้องรู้จักพี่เอาไปเรื่อยๆแล้วก็จะรู้ว่าเขาเป็นลุงแอล
แรงอ่ะเรียกแรงมากอ่ะ
เออ
มาค่ะอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องกินค่ะ เขาเป็นคนที่ชอบชวนสั่งค่ะ
อืม
เมื่อวานก็ชวนสั่งเป็นไฟ สุกี้
ป๊อ
ชา
ชา
ป
บู
บูหมูกระทะหมดทุกอย่างชานมก็มา
คอร์น
อืม
อืม
เขาสั่งตอน5 ทุ่มก็มีนะเขาแบบกินไหม หิวอ่ะกินไหมหนูก็
เออ
เมื่อวานเพิ่งโดนเหมือนกัน
รอก่อน
เมื่อ
เมื่อ
เจนนี่
วานโดนป๊
วานนี้
สั่งชาบูกันไหม
อปคอร์น เมื่อวานโดนป๊
ป๊อปคอร์นก็ได้
ป๊อปคอร์น
อปคอร์นเออ
นะ
ด้วย
เมื่อวานโดนป๊อปคอร์น
ป๊อปคอร์นก็ได้นะมีใครกินเฟรนช์ฟรายเปล่าเดินชวนทุกคนเลยค่ะสมมติมีพี่เน่เพิ่งเดินเข้ามา
มี11คนอยู่ 11คน
ใช่ชวน11คนชวนตัวเองด้วยใช่เพราะว่ากิน
แล้วเราก็คือต้องยอมด้วยนะเพราะถ้าเราไม่สั่งด้วยแต่เขาโมโหหิว
เออแล้วเขาบอกอยู่เลย
ใช่แล้วคือเมื่อวานก็คือสั่งป๊อปคอร์นมาแล้ว
เออ
นั่นแหละค่ะ ถังใหญ่มาก
ใหญ่มากใหญ่ใหญ่มาก
ใหญ่แบบตะโกนนะคะ
แล้วใครกินเยอะกว่ากันระหว่างแอลกับเรา
เราไหนคะ
<laughs>
เราไหนคะดูเหรอ
จริงๆแอลชวนสั่งนะตอนแบบมารีกินเยอะกว่า
โอ้ยพี่ทำไมพูดอย่างนี้อ่ะ
มารินถือขึ้นมาเป็นกำเลย
แล้วตอนนี้
พูดอย่างนี้
พี่มาลินกอดแน่นมากแล้วตอนที่พี่เอลจะขึ้นห้องพี่เอลก็จะกิ้วไปใช่ไหมเขากอดแน่นมากเขาแบบ
อย่าดิ ไม่ก็ หิวอ่ะ
<laughs> อยู่จริง
ก็คนมันหิวอ่ะ
เอออ่ะเปลี่ยน topic บ้างคนต่อไปมิชา มิชาเป็นที่สุดในด้านไหน
คิดหนัก
คิดได้คิด
ขอลานอกนะคะ
อืม เป็นยังไงเป็นยังไงมิชา
บอกว่าไง
เป็นคนที่เหมือนจะนิ่งแต่ไม่นิ่งค่ะ เหมือนแบบคือเป็นลุคที่ทุกคนเหมือนจะกลัวแต่จริงๆน้องไม่ได้น่ากลัว
เขาซุบซิบอะไรกัน
แปลกไหม
ไม่แบะไม่แบะเรื่องจริง
ไม่น่ากลัวเป็นคนนิ่งๆแต่ไม่ได้น่า
อืม
ใช่คือถ้าสมมติทุกคนไม่รู้จักน้องทุกคนจะแบบกลัวน้องคือเหมือนหนูเข้าไปแรกๆหนูยังกลัวน้องเลยหนูแบบหนูจะไม่คุยกับคนเนี้ย
กลัว
กลัว
อุ้ย
ไม่กลัวจริงๆเป็นคนกลัวคนไงแบบกลัวแบบก็น้องทำหน้าแบบเนี้ย
แต่หนูก็กลัวพี่เน่นะ
แล้วน้องก็มอง
พี่เน่เหมือนที่พูดมาเนี่ยพี่เน่ทำเป็นตัวเองเลย
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
พี่เน่ทำเป็นตัวเองตอนแรกเลยค่ะที่หนูเจอคือพี่เน่ทำอย่างนี้เลยค่ะ
เป็นอย่างนี้เหรอ
เออ
เนี่ยอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยเป๊ะ
ก็กลัวก็น้องทำอย่างนี้ใส่ก็เลยกลัวสักพักนึงน้องอ๋อน้องไม่ได้เป็นอย่างนี้นี่นะน้องแบบ น่ารักเออแต่น้อง
น้องก็แปลกพอกัน
เออ
ก็แปลก รุ่นสี่แปลกทุกคนเลยค่ะพี่
พี่เชื่อพี่เชื่อเออ
ไม่จริงนะ
หนูว่าแปลก
ไม่นะ
ยกเว้นหนู
ยังไม่หนูเหมือนกัน
พี่ดูจากสามคนนี้แล้วพี่ก็เออ
นี่ปกติเนาะนี่ปกติเนาะ
ใช่
เริ่มเชื่อแหละ
ใช่ใช่เชื่อว่าอะไรคะเชื่อว่าไม่แปลก
แปลกเชื่อแปลก
ไม่แปลกเอา
แจลลี่ว่ายังไง
คิดว่า
พร้อมกันไหม หนึ่งสองสามไลฟ์เก่งค่ะ
หนึ่งสองสามไลฟ์เก่งมาก
กี่รอบแล้วนะ
ไลฟ์เก่ง
ไม่คือตอนแรกคิดว่าซินดี้ไลฟ์เก่งแล้วนะคะเจอมิชาเขาแบบอู้จุกเลย
13 ครั้ง คือซินดี้อะล่าสุดไลฟ์แค่
ใช่
10
นานแล้ว
ตั้งแต่ ใช่
อาทิตย์ที่แล้วมั้งใช่ค่ะแต่หนูเพิ่งเห็นมิชาแบบ
สักพักมา แต่มิชา ไลฟ์ 13 ครั้งภายในเดือนนี้
เจ้าแม่อะไร
ใช่ภายในเดือนเดียวนะคะ13
ครับ
ครั้ง แล้วเขาแบบชอบเทิร์นถือไลฟ์ตลอดเวลาหนูก็เอ๊ะไลฟ์อยู่เหรอไลฟ์อยู่แล้วเหรอ
คือเข้าไปในห้องอ่ะคือจะรีบไป roommate กับมิชาใช่ไหมแล้วก็มิเปิดเข้าไปไลฟ์อยู่นะไลฟ์อยู่นะแกฉันไลฟ์อยู่นะ
สุบสิบมาก
มีคำเดียวที่เจอไลฟ์อยู่นะ
ไลฟ์อยู่นะ
อุ้ย
ความจริงคือแบบไม่อยากให้เพื่อนเข้าห้องก็เลยบอกว่าไลฟ์อยู่นะ
โอ้ย อยากให้เพื่อนเงียบๆไว้อย่างนะ
หรอ
เออ
อ่ะเราจะ
อ่ะคนต่อไปปัมมี่ เออปัมมี่เป็นยังไงที่สุดในด้านไหน
เหม็นแบว
อุ้ย
ยังไงนะ
เป็นแบล
เหม็นแบว น้องชอบอ่อน
อ่า
พี่เน่
แบบนี้เลยแบบนี้เลย
เสียงเหมือนมากเสียงเหมือนมาก
พี่เน่ แล้วก็เอาหน้ามาถู
เออแบบเก่ง
เออ ใช่
มัน
แอคโยเกิลค่ะ
เออจริงมันก็
เขาเป็นแบบ
ขอแบบท่าประจำได้ไหม
ชอบทำอย่างเงี้ย
cover เป็นปัมมี่
อุ้ยมีหลายท่าเลยอ่ะ
ท่าไหนนะ
อุ้ยมีหลายท่า
เออใช่ชอบท่านี้แล้วก็
เขาต้องมีเสียงด้วยเพราะว่าเขาเป็นแบบแอคโยเกิล
ชอบ ต้องมีเสียง ไหนลอง
เออ
เออ เร็วมากน่ารัก
เออนี่ไม่ใช่ฉันเลย
เมื่อกี้ก็ไม่ใช่ฉันเลยเหมือนกัน
อันนี้คือจะ
ไม่แต่ทุกคนแคปไว้หมดแล้ว
ต่อ
ใช่มีเราไม่หลุดคนเดียวน่ารัก
ไหนลองทำดิเหลือคนเดียว
เนี่ยแคปละได้มีมละ
ทุกคนค่ะหนูเล่นนะเนี่ยเห็นว่า
เออ
หลับ
หลุดหลุดแคปไว้แคปไว้
นี่แต่ว่าเขาเป็นแมวเขาก็ชอบทำท่าแมว
ใช่เขา
ถ้าเป็นถุงเท้าสองข้างแล้วเขาแล้วพอเราไปทำท่านี้เขาต้องยิ้มแบบ
ใส่อะเขาเป็นเหมียว ต้องยิ้มแบบหลับตา
ใช่
บูบี้เนาะ
อืม
ไม่ได้บูบี้จ้า
อ่ะ
แต่ว่าพี่นี่ทำเป๊ะมาก
เออบอกความน่ารัก เออพี่เนี่ยโดยเฉพาะเสียง
ความจริงคือพี่เนตซ้อมมา
ใช่
ใช่
ซ้อมมาอันนี้ซ้อมมา
เตรียมตัวมาดีมาก
เออ
อ่ะคนต่อไปยาวิอีกแพทแพทบ้างแพทเป็นยังไงที่สุดในด้านไหน
ดูได้แบบ
โอเคได้แล้วค่ะ
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วค่ะ
เริ่มก่อนไป
ก็คือเป็นช่างแต่งหน้าค่ะ
เอ
เฮ้ย
เฮ้ย
เหมือนกัน
อ
เอา
อ้าว
ยังไงช่างแต่งหน้าประจำวงเหรอ
ใช่ค่ะ เป็นเด็กที่แต่งหน้าเก่งมากค่ะหนูนี่ต้องเดินขึ้นไปให้เขาแต่งให้เลยค่ะตอนเช้า
จริง เก่งที่สุดในรุ่นสี่แล้ว
ใช่คือแบบเซียนมากค่ะเหมือนช่างค่ะขอแปรง
หลับตาลืมตามองบน
มองบนไม่พูดอ่ะ เหมือนช่างค่ะ
เหมือนช่างจริงๆ
สะกิดขึ้น มองบนมองบนถ้าหนูก็ไม่รู้อะไรอะมองบน มองบนค่ะแล้วก็มากรีดอายแล้วกรีดอายเซียนมากนาทีเดียวปืดปาดเสร็จจบ
เออแล้วออกมาเป็นไงสวย
สวยมากแต่วันนี้หนูแต่งเองสวยนะคะ
เออ
เออ ต่อไปแล้วก็จะยกช่างตำแหน่งช่างแต่งหน้าให้พี่มาริน
ใช่ ฮะใช่หรอ ฮะอะไรนะ อ่ะ
ของแพทก็คือเรื่องยิ้มตาหาย
อ๋ออุ้ยเหมือนมิชาเลยอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ใครมิชาแต่ว่าแบบไอ้ของมิชาคือตาหายจริงแต่ว่าแพทก็ออกไปแบบตา
เกือบหาย
ใช
ยิ้ม
อ่
่
ใช่เป็นสาวตายิ้ม
า
อืม
ใช่ก็คือยิ้มที่ก็คือแบบตายิ้มแบบยิ้มเลยใช่
ตาเป็นสระอีเลยอ่ะ
ใช่
อืม
ค่ะ
ฝึกตายิ้ม
หนึ่ง
ตายิ้มเมื่อกี้ตาอะไร
ใช่ตายิ้มจบแล้ว
ตาเยิ้ม
อันนี้ง่วงหรือเปล่า
<laughs> ง่วง ตาเยิ้ม
จริงได้ไงอ่ะ
เอออ่ะต่อมา
หนึ่งสองสาม
เต้นค่ะ
อ่
โอ้
เออ
า
แล้วก็ สายสวย
สวย
น้องเป็นสายสะบัดผม
เออ
ผมผีเนาะน้องผม
ใช่
ผมผีมีฟาร์มผมเป็นของตัว
ผี
เขาชอบผม
เอง
ใช่
ผีมากเขาชอบสะบัดผมให้ผมเขาดูผีผี
ชอบสอนสะบัดสะบัด
จริงสอนสะบัดเก่งด้วย สะบัดแรงนะแม่
แต่หนูทำไม่ได้อ่ะไหนทำได้ปะ
ทับเยอยู่
ทับเปียอยู่
อ๋อไหนไหนมารีนทำ
เขาจะแบบ
โอ๊ยไม่เอา
ไม่ได้ไงวะ โอเคค่ะไม่ค่ะโอเคค่ะโอเคค่ะ
อันนี้ไม่แน่ใจ อันนี้เริ่มไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า
เขาสะบัดแล้วสวยแต่หนูสะบัดแล้วไม่รอดอ่ะ
ใช่เขาสะบัดแล้วสวยตลอดเลยอ่ะแบบสะบัดแล้วก็แบบมันก็กลับมาทรงเดิม
จริง
มันพริ้วแล้วมันไม่ขึ้นเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะถ้าเกิดเป็นแพทก็จะสวยเลิศๆหันมาก็วิง
อืม
อืมกลับมาเหมือนเดิม
ก็เหมือนเดิมงงมาก ทำได้ไง
เออ
ทำไมถึงสองแฉกเลย
สอง
คนต่อไปคนต่อไปดีกว่าซินดี้
สองแฉกคือเลย ดื้อ
อุ๊ย
ซินดื้อค่ะ
อุ้ยดื้อ
งองแง
โอ้ยแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยดื้อแล้วนะ กับเขา
กับหนู
ยังดื้ออยู่เหรอ
จริงเหรอ
ก็ทุกวันนะก็แค่น้องชอบแบบชวนขึ้นห้อง
อ๋อที่นี่แบบเอ็นดูว่าแบบอยู่คนเดียวไม่ได้ต้องพาเพื่อน
ใช่ หนูอาบน้ำไม่ได้ นี่ก็ฮะโอเคได้ค่ะถ้าเกิดแบบไหนแบบไม่อยากขึ้นอยากนั่งข้างล่างก่อนพี่มาลีนขึ้นหน่อยเดี๋ยวซื้อนั่นให้สมมติว่าอยากดูการ์ตูนในแบบแอปหนึ่งใช่ไหมคะน้องก็บอกเดี๋ยวซื้อให้ขึ้นห้องกันเถอะ
โอ้ ซื้อแอปให้เลย
ใช่ซื้อให้เลย
สุดยอด
จริงเป็นฝาเลยค่ะตอนนี้
เออเพราะว่าอยากได้เพื่อนไปเฝ้าตอนอาบน้ำ
ทั้งดื้อทั้งฝา ใช่ก็อาบน้ำแค่นั้นค่ะ
อ๋อ สุดยอด
<laughs> จริงๆมารินก็ไม่ใช่เลยนะตอนเนี้ยก็คือไม่ไปอาบน้ำเพราะว่าอยากได้นู่นอยากได้นี่
เหงา
ไม่ใช่หนูไม่ได้คนอย่างนั้น
อยากดูการ์ตูน เดี๋ยวนี้เขาไม่ใช่แค่พี่มารีแล้วค่ะชวนวาว่า
ใช่เขาชวนว่าขึ้นห้องด้วยแถมชวนว่ามานอนห้องด้วยค่ะ
เอ้
คือหนู
เออ
ย
โดนทิ้งแล้วอะ
ตบกระป๋อง
เพราะว่าเราไปขอเขาซื้อการ์ตูนไง
ทำไมไม่ใช่หนู เราว่าขอน่ะ
เพราะว่าขอละ
ว่าอยู่การ์ตูน
เออ คนต่อไปใครอีกวาว่าพูดถึงวาว่าแล้ว
อ่าใช่ไหมว่า
มาแล้ว
วาว่าน้องเล็กเป็นไง
สน
Energy เยอะค่ะ
ใช่
ใช่ใช่ energy เยอะมาก
ชอบแบบ ชอบพี่ชอบ
ชอบทำหน้าตาประหลาด
ใช่น้องชอบ
น้องชอบอุ้มหนูอ่ะ
เพราะว่าอุ้มทุกคนได้
แต่น้องตัวเล็กมาก
แต่น้องตัวเล็กมากเลยนะ
แต่น้องอุ้มได้ค่ะ
ใช่เพราะว่าอุ้มทุกคนได้อุ้มแบบลอยแล้วอุ้มได้นานมาก
อุ้มแบบเดินลอยแล้วเดินได้เลยนะคะเดินชิวเลยค่ะ
เออแข็งแรงมาก
ใช่แข็งแรงบึกบึนมาก
ลุงนี้ให้บอกว่ายกตู้เย็นที่บ้านให้ดีกว่า
อุ้ย
เรียกว่ายกตู้เสื้อผ้าให้ดีกว่านั่นนะ
จริง
อะไรเนี่ย
เกินไป
อ๋อเกินไปอยากเล่นนะ
เออ
เพราะว่ามันมีกล้ามด้วยเนาะ ใช่จริงๆ
น้องเป็นนักยิมนาสติกไงน้อง
ยิมนาสติกน้อง
อ่
ตัวอ่อน
ยืด
มีกล้าม
มาก
น้องยืดได้
า
มีกล้ามก่อนเพื่อน
360องศา ใช่ปะน้องแข็งแรงมาก
อืม
หยุดนะ
จุดนะ
ไม่เกรงใจใคร
โอเคจบ
<laughs> ยังไม่จบยังเหลือ
อ๋อยัง
ไม่
อีกสามคน
ค่ะต่อค่ะต่อค่ะ
รู้สึกไหมว่ามันเหลืออีกสามคน เนเน่เลยแต่
อ่า
เราจะไม่ให้เนเน่พูด
พี่นะ
ขอให้อีกสองคนแฉว่าแบบเนเน่เป็นที่สุดในด้านไหน
สวย
อุ้ย
เอ้ย
ใครพูด
ได้หรอชมตัวเองได้หรอ ยังไงยังไงที่สุดในด้านไหน พูดดีๆนะข้างหลังเตรียมหยิกแล้วนะ
โอ้ยอย่านะ
ไม่มีค้อนแต่มีไม้ทุบนะ
เฮ้ย ดูค่ะ capture
ดูเขา warm ละ
อย่าคุยกันเองคุยให้พี่ได้ยินด้วย
ทำไมเขาคุยกันนานอ่ะ
คุยให้พี่ได้ยินด้วยอย่าคุยกันเอง
โอเคปะโอเคค่ะ หนึ่งสองสามตื่นสาย
หนึ่งสอง
ไม่สาย
ไม่ตื่นด้วย
พี่คะเมื่อเช้าหนูตื่นสายไหม เห็นไหม
ไม่ใช่กับวันนี้ไงโดยปกติเขา
ไม่ใช่กับวันนี้ อะเจลลี่
แรงมาก
ล้อเล่นอย่างหรอนะแต่เรื่องจริง
ปกติ ปกติตื่นกี่โมง
ถ้าเป็น
ติตื่น
ถ้าแบบ
ถ้าเรียนก็ตื่นทันค่ะ
ตื่นแบบตื่นขึ้นมาเรียนเลย
แบบ ไม่หมายถึงถ้าสมมติไปมหาลัยอย่างงี้ก็จะแบบโอเคตื่นก่อนแล้วก็ไปมหาลัยใช่
อ๋อตื่นก่อน10 นาทีแล้วก็ลุก
อ๋อ
ไม่แบบไปมหาลัย
ไม่ต้องอาบน้ำไปเลย
ก่อนอะไรอย่างงี้แต่ว่าถ้าซ้อมก็มันจะเป็นแกประหว่างที่แบบก่อนซ้อมอะไรอย่างเงี้ย
ตื่นก่อนกี่นาที
ใช่หนูก็จะแบบ นอน
ให้ได้มากที่สุด
พัก
เออ
ให้วินาทีสุดท้าย
ตอนแรกก็แบบเออนอนสัก10 นาทีก็ได้อะไรเงี้ยตั้งนาฬิกาปลุกแล้ว10
10นาทีที่แปลว่า
นาทีที่แปลว่า
ที่แปลว่าบวก
หลายชั่วโมง
10 นาทีที่แปลว่าเรียนเริ่มเรียนแล้วแต่ยังไม่มา
ใช่เริ่มเรียนแล้วแล้วน้องก็แบบพี่เน่อยู่ไหนอะไรเงี้ย
ต้องขึ้นไปเคาะห้องค่ะโทรไม่ได้นะคะต้องขึ้นไปเคาะต๊อกต๊อกต๊อก
โทรหาพี่
อ๋อว่าไง
อะไร
เพิ่งตื่นเหรอนี่ก็
เปิดมาห้องมืดเลย
เปิดมาหายใจไม่ออกค่ะไม่เปิดแอร์หนูจะตาย จริงพี่เน่ไม่เปิดแอร์หนูไม่เปิดหน้าต่างด้วยค่ะหนูเข้าไป
พี่เน่นอนแบบไม่เปิดแอร์ ไม่มีพัดลมด้วยห้องไม่มีพัดลม
ขาดออกซิเจนใช่ค่ะหนูเข้าไปแล้ว
เขานอนหลับหรือเขาขาดอากาศหายใจหรืออะไรที่เขาไม่ตื่นอ่ะ
จริง
อ๋อสาเหตุลับ
หนูกลัวมากค่ะวันหนึ่งเขาตื่นขึ้นมาแล้วแบบจะ ฮะพี่เน่สะกิดแล้วแบบฮะพี่เน่ อย่างนี้มากเลยพี่เน่
เออที่ตื่นสายอ่านไม่ใช่เพราะแบบนอนง่วง
สรุปร่างพี่นี่
เออจริง
อะไร
เอออาจจะหลับ
อุ้ย
ขาดออกซิเจนไปฉับพลันหรือเปล่า
ลึก ที่นั่งอยู่อาจจะไม่ใช่เนเน่
เออ อุ๊ย
เอา เป็นเนโนน
เริ่มกลัวแล้ว อ่ะต่อไปเผาไว้เยอะเผาคนอื่นเขาไปเยอะมารีนล่ะ เออเป็นยังไงที่สุดยังไง
โอ๊ยแล้วผักใจร้าย
ยังไม่โดน
สัมผัสเหรอ
เออเฮ้ยอันนี้ดูเหมือนเรื่องยาวอันนี้ดูเหมือนเรื่องยาวอ่ะ
ได้ยินดังมาก นี่กระซิบหรืออะไร
นี่
อะไรอ่ะ
มีคอมเมนต์บอกว่ามารินไม่อาบน้ำ
อุ้ยหนูอาบทุกวันเมื่อเช้าหนูก็ไม่อาบ
เฮ้ยเมื่อเช้ายังไงนะ
เมื่อเช้าหนูอาบนะ
มาเล่าให้พี่ฟังด้วยเล่าให้พี่ฟังด้วยอย่าหัวเราะกันอยู่สองคน ยังไงนะยังไงนะ
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะลืม
โอ้ยดิอะไร
พูดคำนั้นเลย
มีคอมเมนต์บอกว่ากินไม่หยุด
ไม่จริงไม่จริง
ใช่เปล่า
ก็จริงแต่ว่ามีที่สุดกว่านั้น
เมื่อคืนหนูก็หยุด มีอีกเหรอ
ที่สุดกว่านี้คือ บอกมาเลยอย่ามากลัว
เอาอันนั้นก็ได้
มีหลายอันด้วย
เออนี่แหละ
อุ้ย อะไรอ่ะ
ขอทุกอันขอทุกอันที่คิดได้
อ่ะ ฮะ
อะไร
เอ้าไม่
ยังไง
หันหน้าหากล้อง
อย่าเกี่ยงกันอย่าเกี่ยงกัน
อะไร
มารีนเป็นที่สุดในด้านไหน
หนึ่ง หนึ่งสองสาม
พูดเยอะ
พูดเยอะ
โอ๊ยอะไร ไม่เห็นพูดเยอะเลย ไม่พูดแล้วเอาไปเลย
จริงๆรู้สึกว่าเป็นคนที่พูดเยอะที่สุดในวง
ใช่หรอหนูว่าหนูพูดน้อยแล้วนะ
พูดเยอะที่สุดในรุ่นแบบ
โอ้โห
รุ่นสี่เลย
ทำไมหนูพูดเยอะ
ในวงเลยนะ ในพี่ว่าใน
ในวง
ในวงเลยเหรอเดี๋ยว
วงเลยอ่ะ
ใน
ทำไมหนูพูดเยอะ
รุ่นสี่
หนูอาจจะพูดน้อย ตอนซ้อมหนูก็เงียบๆโอ้โห
นี่ไงนับละกี่คำแล้วเมื่อกี้
เออ
นั่น
ใช่แต่ตั้งแต่ที่แบบไลฟ์มาจนถึงตอนเนี้ยก็คือมารีพูดเยอะสุด
เอา
ทุกคนลองนับดูนะคะพี่วันนี้พูดไปกี่คำเนี่ย
เอา ไม่พูดแล้วเอา เอาเอาเอา
นี่ไงมีคอมเมนต์บอกว่ามารีนเสียงดังสุดด้วยใช่เปล่า
ใช่
โทรโข่งของวง
อุ้ยแรงอ่ะดูดิงอนแล้ว
อุ้ยติดนิสัยซินดี้มาแล้ว
งอนแล้ว
ติดนิสัยซินดี้ซินดี้ชอบพูดว่างอนแล้ว
เมื่อก่อนบอกว่า แล้วพี่มารินก็บอกว่าซินดี้ชอบบอกว่างอนแต่ว่าตอนนี้งอนเอง
เอาก็ดูสิเขาพูดอย่าง
จริงเราแบบให้แก้ตัวดีกว่าว่าแบบเราพูดเยอะจริงไหม
นะ
ไม่จริงหนูเป็นคนที่แบบว่าชอบอยู่เงียบๆชอบอยู่คนเดียว
เดียว ก็
พอแล้วเดี๋ยว
ยังไม่สู่ห้าม
พอแล้วพอก่อน
เออ
ใช่หนูเป็นคน
นี่มีคนบอกว่ามีมเยอะสุดด้วย
ไม่จริงค่ะข้างๆหนูเยอะกว่า
มีมเยอะสุด
ไปหาได้ค่ะ
<laughs> วันนี้อาจจะแคปได้ไปประมาณ20มีมแล้วตอนนี้ตั้งแต่
ใช่ของเจลลี่
ใช่เพราะว่าพี่
เริ่มไลฟ์มา
ของเจลลี่ ของเจลลี่ใช่ไหมคะ
วันนี้พี่มารินพูดเยอะเพราะฉะนั้นมีพี่มารินเยอะสุดค่ะ
เออ
เขาจะแข่งกันพูดอย่างเงี้ย
<laughs> คนสุดท้ายคนสุดท้าย แจนรี่ ที่สุดในด้านไหน
ต้องไม่ดูได้
อุ๊ยมีคนแซวบอกว่าวันนี้มารีนมาขายสวยไม่ใช่หรอ
ก็สวยอยู่สวย
เออ
เราก็สวยทุกวัน
ดีดีหลับตาเลยลูก
ก็คือหลับไปแล้วตอนนี้แจนรี่หลับไปแล้วฝันไปแล้ว
พูด
มีคอมเมนต์ว่าอะไรอีก กำลังซุบซิบกันเรื่องที่หาออกเรื่องที่ออกอากาศได้อยู่
อะไร อ๋อโอเคมาโอเคมา
เฮ้ย
ลุกขึ้นค่ะ
อยากฮะ
ไม่ถึงให้เอาตัวขึ้นมาค่ะ
อ๋อ
หนึ่งสองสาม
หน้ามีม
หน้ามีมค่ะ
<laughs> หน้ามีม
ไปตู้ปลานะคะ ทุกคนก็จะเห็นได้จากตู้ปลาเลยค่ะไหนลองสิคะเจอรี่
ตั้งแต่ตู้ปลาแรกเลย
มันทำไม่ได้มันต้อง
โอ้มันต้อง
เฮ้ย
หรือว่าตกใจน้องจะแบบ
ไม่คือมันบังคับทำไม่ได้มันไม่ใช่นะคะ
เออ
แห
นี่ไงแต่แฟนคลับอะก็คอมเมนต์บอกว่า meme master มีมตัวแม่
ใช
ตัวแม่
เป็นตัวแม่ของ
เออชอบทำหน้ามี
หนู
มีม
ม
ใช่ค่ะ
เป็นตัวลูก
เออแต่ช็อตเมื่อกี้ที่ลงไปนอนอะก็ได้แล้วนะ
ใช่ได้แล้วหนึ่งค่ะได้แล้ว
มีม
<laughs> ก็ได้มีอยู่แล้วช็อตเมื่อกี้ที่ลงไปนอนเออแสดงว่าพวกเราแบบ11คนก็คือสนิทกันมากในรุ่น แบบเราแฉมาเยอะแล้วให้แบบพูดถึงเรื่องแบบดีๆแล้วมีอะไรที่เราประทับใจในตัวเพื่อนๆบ้างเอาแบบจบสวย
อ่า
เอาไว้จบสวยๆ
ทีละคนไหม
ๆได้
ทำไมมองฝั่งนี้
ก็มันระดับสายตา
ใช่
อ๋อ โอเคค่ะ ก็น่ากลัวแล้วเนี่ยเริ่มน่ากลัวแล้วคนทุกคน
เนี่ย พอให้พูดถึงเรื่องดีๆอ่ะก็ดูแบบพูดยาก
เออใช่
มันดูมันกระอักกระอ่วนเนาะ
ตลอด
ไม่ใช่
มันเหมือนเพิ่งเผากันแล้ว
พอเรื่อง
เออ
ตบหัวแล้วลูบหลัง
แฉพูดเร็ว
ให้พูดเรื่องดีของใครอ่ะ
ไม่ให้พูดแบบรวมๆถึง
ทุกคนองค์รวม
อ๋อรวม
11คนแล้วอยู่ด้วยกันมาเป็นยังไงบ้าง
เฮ้ย
อ่ะทุกคนก็เป็นคนที่น่ารักมากค่ะ
ทำไมพูดแล้วหัวเราไปอ่ะ
ไม่ก็น่ารักไงแบบว่า ทุกคนจะคอยเลยนะคะ ทุกคนจะคอยแจกความสดใสให้กันและกัน เช่นแจนลี่ โอ้ยอีกนิดนึงเข้าจมูกแล้วนะ นี่ก็เอาอย่างเงี้ยค่ะ
อยากฟังเสียงหายใจ
โอ้ย เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเหมือนแบบว่ามีความ กาวๆเลย ใช่ค่ะก็แบบ อย่างเงี้ยนะคะ
ก็เป็นเรื่องประทับใจใช่ไหม
ใช่ประทับใจมากค่ะมีความสุขแบบเหมือนเป็นบ้าน
ประทับใจ เออ เพื่อทำให้มีความสุขเออ
ใช่ค่ะ อ่ะ
ก็ ชอบความที่พวกเราแบบ take care กัน ใช่ ซึ่งพี่เน่ก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบ take care และนี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบ take care ซึ่งทุกคนก็ take care กัน ถ้ารักเนเน่ก็อย่าลืม
อืม
take care กันด้วยนะคะ
โอ้ยเป็นไงเป็น catchphrase เขา
คิดได้ไงเก่งเนาะ
เอาชมตัวเอง
เขาตัวเอง งง
เนี่ยก็เป็นอย่างนี้อ่ะ
อ่ะเน่ๆคนสุดท้าย
ก็รู้สึกว่าพวกเรานะคะ ก็
สงสารไหมพี่เขาอะ
มาแข่งกันทำมี
ต้องได้ทุกคนเลยค่ะ ทุกคนจะได้แบบได้ความแบบสดใสของไลฟ์นี้ไป
<coughs> ก็รู้สึก <coughs> ก็รู้สึกว่าพวกเรานะคะ ก็อยู่กันเหมือนครอบครัวค่ะ
ครอบครัวแบบไหน
แบบการสนองสองปีบ
ใช่
มา
แบบครอบครัวที่หนูไม่เคยมี
โอ้ยมันดีหรือเปล่าคะพี่เนี่ย มันดีใช่ไหมคะ
<laughs> หนูว่าดีไหมล่ะ
มันดีนะหนูว่ามันดี
แล้วหนูก็จริงๆหนูเป็นลูกคนกลางค่ะ ไม่เคยต้องดูแลใคร เคยแบบจริง ๆ มีแต่คนดูแล
อืม
แต่พอมาอยู่ที่นี่ก็ต้องดูแล ทุกคน แต่คือมันก็ดีไง มันก็เหมือนแบบฝึกความรับผิดชอบในตัวเอง
อ๋อ
แล้วก็
เดี๋ยวผม
ฝึกความ <laughs> เอออย่าแกล้ง
อย่าแกล้งอย่าแกล้งพี่
ฝึกความรับผิดชอบตัวเอง แล้วก็ฝึกความรับผิดชอบแบบให้น้องๆด้วย
อืม
ดูแลน้องๆ ก็รู้สึกว่าเป็นครอบครัวที่รักกันดี ใช่
เออ
พอยิ่งอยู่ด้วยกันก็ยิ่งอบอุ่น
เออมีคอมเมนต์บอกว่าแรกๆก็ดูดีหลังๆเริ่มแปลก